จักรวาลนั้นสื่อสารกับเราตลอดเวลา แต่ว่าเราจะได้ยินหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมจะรับฟังหรือเปล่า วิธีเปิดรับฟังจักรวาลแบบง่ายๆ หนึ่ง ทำใจให้สงบ เพราะเมื่อใจเราวุ่นวาย เสียงจักรวาลก็จะเบาจนเราไม่ได้ยิน ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเอง นั่งเงียบๆ เพื่อเปิดจิตใจให้รับคลื่นสัญญาณได้ชัดเจนขึ้น สอง สังเกตสิ่งรอบตัว บางครั้งคำตอบอาจจะมาทางหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคนรอบข้าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบแปลกๆ ลองตั้งคำถามในใจแล้วดูว่าจักรวาลจะตอบอย่างไร สาม เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นมักจะเป็นคำตอบที่จักรวาลส่งให้ อย่ามองข้าม ลองเชื่อและทำตามเสียงข้างในของคุณดู สี่ เมื่อตั้งใจขอแล้วจงปล่อยวาง ถ้าคุณต้องการคำตอบ อย่ากังวล อย่าบีบคั้น ปล่อยให้จักรวาลส่งคำตอบมาในเวลาที่เหมาะสม